ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าเปิดชีวิต <coughs> นักลงทุนนะครับ วอร์เรน บัฟเฟตต์นะครับ ผู้ใช้ชีวิต Work-Life Balance นะครับ นอน 8 ชั่วโมงนะครับ ฝึกเล่นเกมเล่นไพ่ฝึกสมองนะครับ ก็ ผมก็มาจากกระทู้ในพันทิปนะ แต่ว่าจริงๆก็ลิงก์มาจากทาง กรุงเทพธุรกิจนะ แต่ว่าเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังก่อนนะว่าวอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยเขาก็ ให้คุณค่ากับการนอนนะ 8 ชั่วโมงนะครับ เพื่อรักษาการตัดสินใจอย่างเฉียบคมนะครับ ผมก็เชื่อว่าสิ่งที่สำคัญของนักลงทุนคือการตัดสินใจนะครับ ผมเองก็นอนตั้งแต่ 4 ทุ่มนะครับ ก็ตื่นมาสัก 6 โมงเช้านะครับ แล้วก็ออกกำลังกายทุกวัน นะครับ ผมว่าชีวิตด้านเนี้ยเราควรจะมีนะ ผมนอนหลับสนิททุกคืนนะครับ <laughs> ไม่ค่อยมีความกังวลอะไรนะ มีบ้างที่อาจจะนอนไม่หลับบ้างแต่ว่าน้อยนะครับ น้อย นะท่ามกลางโลกธุรกิจที่เปลี่ยนแปลงเร็วเนาะ ก็คือมีบุรุษที่ใช้ชีวิต ผมอาจจะอ่านข้ามๆบ้างนะ เพื่อที่จะไม่ให้เป็นการแบบ อาขยาน <laughs> นะครับ Work-Life Balance นะครับ ก็คือ ทำงานให้สมดุลนะครับ กับมิติอื่นๆในชีวิตนะครับ ก็พบว่าทำให้ <coughs> ทำชีวิตแบบนี้คุณภาพชีวิตดีขึ้นนะ บางคนรวยก็จริงแต่ว่านอนไม่หลับ มีเงินเยอะนอนไม่หลับ คิดนู่นคิดนี่นะครับ แล้วก็ไม่มีความสุขนะ แต่วอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยเขาบอกว่าเขาวัย93 แล้วเขาก็ยังพบกับความสุขนะครับ คืองานกับชีวิตลงตัวนะ ทีนี้ถ้าเรามาดูผลงานของวอร์เรน บัฟเฟตต์นะ เขาก็ทำผลตอบแทนได้ 20% ต่อปีนะ ซึ่งผมไม่คาดหวังว่าผมจะทำได้ขนาดนี้นะ ผมคิดว่าได้สัก 15% ถึง 20% นะ ผมก็ดีใจแล้วนะ แต่เขาอาศัยความสม่ำเสมอนะครับ ก็ทำให้เขารวยขึ้นมาติดอันดับ 6 ของโลกนะครับ ก็ความมั่งคั่งประมาณสัก 5 ล้านล้านเท่านั้นเองนะ 5 <laughs> ล้านล้าน นะครับในแต่ละวันเนี่ยก็คือ ปู่นะจะตื่นประมาณสัก 6:45 ก็ใกล้เคียงเนาะใกล้เคียง นะครับ แล้วก็อ่านหนังสือเล่นเกมไพ่บิดนะ ก็เป็นชีวิตประจำวันของวอร์เรน บัฟเฟตต์นั่นแหละเนาะ เพื่อลับคมสมองนะ ทีนี้ก็จะดีดอูคูเลเล่เล่นด้วยนะ ติ๊ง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 มีดนตรีนะ แต่ผมจะใช้นั่งสมาธินะ ผมนั่งสมาธิ นะครับ ก็เข้านอน 4-5 ทุ่มทุกคืน ใกล้เคียงผมเลยนะ ผมเข้านอนประมาณ 4 ทุ่มนะครับ ผมจะเล่าส่วนตัวผมนิดนึงก็คือผมตื่นตอนเช้าเนี่ย ผมก็จะดูพวก การลงทุนต่างๆ จะเปิดทีวีให้มันรันไปเรื่อยนะ แต่ว่าพอตอนก่อนนอนผมจะฟังธรรมะ ทำให้นี่คือเคล็ดลับของการนอนหลับสบายทุกคืนนะ <laughs> ใครอยากเอาไปใช้ก็ได้นะ ฟังธรรมะโอ้หลับสบายแน่นอนนะ ทีนี้คุณปู่ให้คุณค่ากับการนอนมากนะครับ เพราะว่าเป็นช่วงที่ร่างกายหยุดพักนะ ก็ถ้าสมมุติว่าการตัดสินใจมันก็ต้องมาพร้อมกับร่างกายที่สมบูรณ์พร้อมใช่ไหม ถ้าเกิดมีการรบกวนมันก็ไม่ดีนะ ปู่ก็จะใช้สมาธิแบบเต็มที่แบบออฟไลน์ด้วยนะ แกไม่ออนไลน์เนาะ แล้วก็ปฏิเสธการประชุมที่ไม่จำเป็นออกไป แล้วก็จะเน้นการอ่านหนังสือนะครับ ก็การลงทุนในความรู้มีคุณค่ามากที่สุดสำหรับปู่เนาะ ก็ปู่เขาก็จะอ่านพวก รายงานหนังสือพิมพ์หนังสือต่างๆนะ ปู่บอกว่าผมอ่านมากขึ้นใคร่ครวญให้นานขึ้นนะครับ ลดการตัดสินใจแบบหุนหันพลันแล่นลงนะผมก็ต้องพยายามทำให้ได้นะบางทีผมตัดสินใจเร็วไง นะปู่สื่อว่ายิ่งเราอ่านและเข้าใจในสิ่งที่กำลังทำมากขึ้นเท่าไหร่การตัดสินใจโดยใช้อารมณ์มักจะนำพาไปสู่ความผิดพลาดนะแล้วก็ คือตอนนี้บางทีเราก็มีอารมณ์เนาะอย่างเช่นตอนนี้หุ้นมันลงเยอะ เราก็อยาก <coughs> จะขายอยากจะคัดลอส นะครับในหุ้นที่บางทีมันก็ดีอยู่นะแต่ปันผลเยอะนะอย่างเงี้ยเราก็ต้องคิดพิจารณาให้ดีว่าเฮ้ย มันยังปันผลเยอะอยู่นะเราก็เก็บเป็นแคชคาวเราไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวพอลมบูรพามา มันก็อาจจะกลับมานะทีนี้การเล่นเกมไพ่บิดลับสมองเนี่ยก็คือ ก็ ลับสมองปู่เป็นอย่างมากเนื่องจากไพ่บิดผมก็ไม่ค่อยเข้าใจนะผมก็อาจจะขออนุญาต ข้ามจุดนี้ไปเนาะเนี่ยแต่ว่าเกมเนี้ยก็คือใช้ทักษะวางแผนก็คือ เอาสรุปกันง่ายๆก็คือโอกาส ได้กับเสียนะ ผมให้เราให้ดู โอกาสได้กับเสีย นะครับ <coughs> ก็จะอยู่ในเกมเนี้ยไพ่บิดนะครับซึ่งมันต้องคำนวณตลอดไงนะก็เป็นการบริหารความเสี่ยงเนาะโอเคก็ CR ของ กรุงเทพธุรกิจแล้วก็ขอขอบคุณพี่ท่านนี้ด้วยนะ ที่เอาบทความดีๆแบบนี้มาแชร์นะผมว่าเป็นบทความที่มีประโยชน์มากนะครับมีประโยชน์มากก็หวังว่าเพื่อนๆก็จะได้รับประโยชน์ไปด้วยไม่มากก็น้อยเนาะผมก็จะพยายามหาอะไรที่แบบเฮ้ยมีประโยชน์อย่างเงี้ยก็จะทำเป็นคลิปเก็บไว้เผื่อเพื่อนๆมาดูย้อนหลังได้นะแล้วก็ถ้าใครอยากดูคลิป Exclusive มากขึ้นก็เข้าไปดู สมัครจอยกันนะก็เดือนละ50 บาทเท่านั้นแหละนะเลี้ยงกาแฟหรือ150แล้วแต่กำลังศรัทธาเนาะก็ดูที่รายละเอียดที่ YouTube หน้าแรกกดจอยเข้าไปเลยนะครับโอเคนะครับคลิปนี้เท่านี้ขอให้เพื่อนๆทุกท่านนะครับ เดี๋ยวผม <coughs> ประชาสัมพันธ์นิดนึง หนังสือนะครับหนังสือก็ เปลี่ยนชีวิตด้วย VI Hybrid นะก็ยังไงก็ลองไปหาซื้อได้ตามร้านหนังสือทั่วไปเป็นหนังสือขายดีอยู่นะครับเป็นหนังสือขายดีนะครับคลิปนี้เท่านี้สวัสดีครับ